มื้อนี้ป้าแปสิพาเลาะไปเที่ยวโคราชได้จ้า พู้นหมอกงามๆอยู่ทางเทิงพุ้นค่ะ เมื่อคืนฝนตกเมิดคืนเลย เห็นหมอกบ่จ้า หมอกสวยงามมากเลย นู่น เห็นบ่จ้า เห็นบ่ หมอกทางพุ้น ทางนี้ก็สวยค่ะ ทางนี้ก็สวย หมอกงามงาม อยู่วังน้ำเขียว นี่เด้อจ้า ถนนงามๆ โค้งสวยๆ แถวเขาห้วยน้ำเค็ม แถวบ้านห้วยน้ำเค็มจ้ะ ถนนเส้นนี้เขาสิขายของระหว่างทางจ้ะ ข้างทาง เต็มเลย ฝั่งทางนู้นก็มีจ้ะ ตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะจ๊ะ แล้วก็มีตรวจจับความเร็วด้วยจ้ะ เบิ่งให้ดีเด้อ มีกล้องพร้อม พู้นเขาขายของอยู่ข้างทาง ทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะจ๊ะ ทางข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยจ้า โค้งชันมาก มองเห็นไหมคะ ทางโค้งชันมากเลยค่ะ ทุกคันต้องใช้เกียร์ต่ำ มีที่พักรถนะคะ ถ้าใครขับรถมาเส้นนี้ ที่พักรถข้างทางค่ะ ตรงนี้ได้จ้า ได้ตรงนี้โค้งสุดๆเลย คันทางพุ้นเขาขายของ ชาวบ้านขายของฝากของหมู่บ้าน ตรงนี้ก็โค้งจ้ะ มีป้ายเตือนทุกระยะนะคะ ลดความเร็ว ง่วงจอดพักค่ะ ตรงนี้ก็โค้ง โค้งหลายค่ะ เบิ่งได้จ้ะ มีสัญลักษณ์จราจรบอก โค้งมากๆเลยค่ะ จ้ะ ทางโค้งเพิ่นสิเป็นแบบนี้จ้ะ มื้อนี้พาไปเที่ยวโคราช ก็เลยสิเอาถนนจากวังน้ำเขียวไปโคราชมาให้เบิ่งจ้ะ ถนนเพิ่นงามๆ แต่ว่าก็ทางโค้งหลายๆ ให้ระวังกันนิดนึงนะจ๊ะ ตรงนี้เพิ่นขายเห็ดเด้อจ้ะ พากันอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ เห็ดอึ่งไข่ เห็ดตะไคร้ หัดเห็ดเผาะ อึ่ง ฤดูอึ่งกะอึ่งเด้อจ้ะ นี่เป็นสินค้าของชาวบ้านแถวนี้เพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นกะเอามาขายระหว่างทางค่ะ ข้างๆทาง แต่ว่าจอดรถก็ระวังจักหน่อย เพราะว่าข้างทางมันแคบนิดนึงจ้ะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางใกล้สิถึงโคราชแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งเส้นบายพาสเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดทางต่างระดับ ยกถนนขึ้นไป ให้ความสะดวกกับคนเดินทางเส้นนี้จ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อจ้ะ จ้ะ ทางชิดซ้ายขามทะเลสอเฉลิมพระเกียรติจ้ะ ทางซ้ายที่เป็นขามทะเลสอเฉลิมพระเกียรติ โคราชตรงไปเด้อจ้ะ พู้นทางพุ้น เฉลิมพระเกียรติจะต้องออกไปทางซ้ายแล้วก็โค้งขึ้นทางขวา ทางเทิงนะจ๊ะ เบิ่งป้ายดีๆ เด้อ เดี๋ยวหลงกันเด้อจ้า ตอนนี้เรามาถึงตลาดเทิดไทแล้วค่ะ เราจะมาซื้อกับข้าวกัน นี่เด้อละจ้า ตลาดเทิดไท มีเสื้อผ้า มีศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารก็มีเด้อจ้า นะ ตลาดเพิ่นใหญ่ๆ แบ่งเป็นโซนๆ ตลาดเทิดไท โซนพู้น ทางพุ้นนะจ้ะ มีกะทิสด มีขนมจีน มีปลาสด ตลาดกว้างจ้ะ ที่จอดรถเยอะแยะ ที่ตลาดเบ็ดเตล็ดโชห่วย ทางซ้ายมือนี่จ้ะ มีไข่สด ข้าวสาร กะทิ ฝั่งทางนี้ก็เป็นร้านขายของทุกอย่าง โชห่วยค่ะ โชห่วยโบราณสมัยก่อน หม้อไหกะละมัง มีหมด เครื่องปิ้งย่างก็มี มีร้านขายของแบบนี้นำเด้อจ้า ของหลายหลาย ราคาถูก ให้มาช็อปปิ้ง มาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ของเพิ่นหลายหลาย ของฝากโคราชก็มี เสื้อผ้าเด็กน้อยก็มีเด้อจ้า เป็นตาฮักทั้งนั้นเลยจ้ะ กล้วยถูกๆ 10 บาท 20 บาท 30 บาท บักพร้าวหลายหลายจ้ะ พุ้นน่ะ ตลาดเพิ่นสะออนนี่ ผลไม้เต็มเลย มีแบบแกะไว้พร้อม มีกล้วยน้ำว้า มีแอปเปิ้ล ลองกอง ตันหยง ส้มจ้ะ ผลไม้เยอะแยะ ของกินเบ็ดเตล็ดแบบนี้ก็มีจ้ะ แบบนี้ นี่ ผลไม้กระป๋องก็เยอะแยะ ผลไม้สดก็เยอะแยะ นี่ ทุเรียนก็มี โอ้ ยังมีทุเรียนให้ดูอยู่ น่ากินทั้งนั้นเลย เลมอนโลละ 50 บาท
<laughs> ไม่เอาจ้า
แอปเปิ้ลแพ็คละ 50 บาท นู้นทางนู้นจะเป็นพวกอาหารทะเลจ้ะ อันนี้แตงโม ได้ของแล้ว เฮาก็สิกลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้วจ้า เป็นจั่งใด มาเที่ยวตลาดเทิดไทโคราช ค่ะ ตลาดเทอดไทโคราช ได้อะไรบ้าง ยกให้ดูหน่อยสิ โอเค ได้แอปเปิ้ลสองแพ็คนะคะ ถ้ามักถ้าชอบ ถ้าอยากให้ป้าแปพาเลาะกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแปด้วยจ้า ไปไสกะสิได้เอามาฝากเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ